Wuling ครับ เตรียมเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่รถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น มาไตโปอีกแล้ว
อืม
รุ่นนี้ก็คือตัว Starlight MPV Van เจ็ดที่นั่งครับ
อือฮึ
เผยสเปควิ่ง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่งชาร์จ
อืม
ราคาที่จีนเปิดประมาณ ห้าแสน บาทเอง
อ๋อนี่เขาบอกว่าเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า
ครับ ถูกต้อง
มาทั้งตัว อี วี แล้วก็ พี เอช อี วี
รอพี่จีก็มาด้วยเหรอ
แน่นอนแต่ว่าคันที่มาโชว์จะเป็น
โอ้พี่ว่า
อี วี อย่างเดียว
อ๋อ
นี่ เขาว่ามาอย่างนี้
โอเค โอเค พี่สำรวจเฉพาะตัว อี วี มาบน Wuling มาจีนมันมาดูสเปคนี้กันก่อน
อ่า
อย่างแรกคันนี้พี่ชอบมากคือเป็นรถแบบไซส์มินิ เอ็ม พี วี
อืมก็ชน
ประตูสไลด์ไฟฟ้า
สเต็ปวากอน
โน่เอาใหม่
เอาใหม่
มินิ เอ็ม พี วี พี่คิดว่าชนกับ Honda Freed
อ๋อฟรีเซียนต้าเล็กเลยนะทั้งนั้น
Toyota Sienna ใช่ อ้าว เอ็กซ์ แอล เซเว่น อ่ะ วันนี้ที่ขายอยู่เลยนะ แต่ไม่มีประตูสไลด์ไฟฟ้าเลยนะ
อ่าอ่า
เอ็กซ์ แอล เซเว่น
อ่า
บน Suzuki
ซูซูกิ
Xpander
Xpander
Suzuki Xpander
Veloz นับไหม
ถูกต้อง Toyota Veloz
อ่า
อ่า Honda บี อาร์ วี
อืม บี อาร์ วี
อ่า ดับเบิลยู อาร์ วี
ดับเบิลยู อาร์ วี
อ่า ใครกับคู่แข่ง นี่คือญี่ปุ่นน่าจะประมาณนี้
อ่า
Mazda ไม่มีเอามาแบบอ่าถ้าเป็นตัวญี่ปุ่นอ่าถ้าเป็นตัว
จีน
ของจีนด้วยกันเอง ตรงรุ่นที่สุด BYD M6
อืม
ที่หน้าตาเหมือนดอลฟินแต่ยาวเป็นเจ็ดที่นั่ง
อ่า
โอเคเจ็ดที่นั่งไซส์นี้มินิไม่มีอีกแล้วอะ
อืม
ถ้าเป็นรถกลุ่มญี่ปุ่นนะ จะเป็นเกรนะ Toyota Voxy
ว็อกซี่
ใช่ไหมตัวมินิ เอ็ม พี วี เขาอ่า Honda เอ็น วัน ตอนนั้นอาจจะเล็กหน่อยจะมีตัวที่เป็น Honda เอ็น วัน Spada มั้งที่ตัวยาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า อะไรพวกนี้ พวกนี้ต้องไปหารถเกรหมดเลย
อือฮึ
หรือวันเนี้ยถ้าจะไปมองดีๆนะอ่านิสสันเซเลน่า
เซเรน่านะ
แต่มันเซเลน่ามันยาวมันจะยาวกว่าเลยไง แต่จริงๆเลยอ่ะนี่แหละจะเห็นภาพว่าตัว Wuling Starlight MPV Van คันนี้มันจะมีรถเป็นกลุ่มเนี้ยชนจริงๆก็คือพวกเซียนต้าพวกที่เป็นมินิ
อืม
เอ็ม พี วี เดิมที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่แบบเป็นไซส์มินิหน่อย คันนี้แหละจะมาชน มิติรถนะครับ ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
อืม
ความยาว สี่พันเก้าร้อยสิบ ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ
โอ้ยยาว
เอ้ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เกือบห้าเมตรเหมือนกันนะ
ยาวคูณกว้างคูณสูง ราคาที่จีนนะครับ หนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อยหยวน แจ่มมาก
หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ Wuling ทำแต่รถเล็กหรือเปล่านี่มี
อืม
เอ็ม พี วี เหมือนกัน
เขาบอกว่าคันนี้จริงๆเลยจะมาเจาะกลุ่มแบบการใช้งานที่หลากหลายฮะ ตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ วี ไอ พี Taxi หรือกลุ่ม Ride Hailing เน้นการใช้งานที่กว้างขวางสะดวกสบายมีภาพลักษณ์ที่หรูหรา ด้วยตัวเบาะข้างในนะครับ ตรงแถวสองเนี่ยจะเป็นแบบ captain seat แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้า
อ่า นี่แหละจุดเด่นเขาเลยนะ ว่าได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะจ๊ะ
อืม ใช่ ราคาที่จีนอ่ะ มีสองรุ่นย่อยนะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหยวนกับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหยวน
อืม
คิดเป็นเงินไทย สี่แสน เก้าหมื่น กับ หกแสนหกหมื่นราคาดีไหมเจ็ดที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้า Wuling
ดี ราคาดีจัดเจ็ดที่นั่ง ประตูไฟฟ้า ออปชั่นเพียบ
อืมขุมกำลังเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ สองร้อยหนึ่ง แรงม้ากำลังพอแล้ว แบตเป็น แอล เอฟ พี หกสิบเก้าจุดสอง กิโลวัตต์ฮาวเคลมระยะวิ่ง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จ ฟีเจอร์เด่นไม่มีอะไรมากก็เนี่ย เบาะที่นั่งเป็นแบบสองแถวข้างหน้าสองตรงกลางสองที่นั่งสามเป็นเจ็ดที่นั่ง
เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง
ใช่ ประตูสไลด์ไฟฟ้า น่าจะสไลด์ไฟฟ้าแค่ฝั่งเดียวนะ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าในตัวภาพจีนพี่ดูไม่ออกว่ามันเป็นสไลด์สองฝั่งหรือฝั่งเดียว
แต่ไฟท้ายแอบคล้ายๆซีรีส์หนึ่งแต่หน้าตาดูดีนะผมชอบหน้ามากเลยหน้าสวยดิ
ไอ้สองรุ่นย่อยอ่ะพี่คิดว่าเขาน่าจะเป็นประตูไฟฟ้าให้เลือกระหว่างฝั่งเดียวกับสองฝั่ง
อืม
ซึ่งเซียนต้าเคยทำ option แบบนี้มาเอาประตูไฟฟ้าฝั่งเดียวนะประตูไฟฟ้าสองฝั่งนะก็จะมีราคาแตกต่างกันเป็นแสนเหมือนกันสำหรับแค่ประตูไฟฟ้า ความมินิมอลความง่ายของคันนี้คือไม่ต้องมีคิดอะไรเยอะครับ ก็มี เอ ดัส มีธรรมดา การใช้งานเนี่ยใช่มี manual แล้วมีไฟฟ้าฝั่งขวา
Right side electric sliding door
ใช่ในรุ่นเริ่มต้น จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยถูกต้อง
อืม ถ้าเป็นตัวท็อปก็น่าจะเป็น
สายไฟฟ้าสไลด์สองฝั่ง
electric คู่
ถูกต้องแบตเตอรี่อย่างที่เห็นน่ะเขาบอกว่าตัวนี้จัดการพลังงานดีครับ วิ่งอ่ะอัตราการเคลมเขาอยู่ที่ สิบสามจุดหก กิโลวัตต์ฮาวต่อร้อยกิโลเมตร
อืม
โดยปกติแล้วการวิ่งถ้าใช้พลังงานเนี่ยจะวิ่งกินกัน สิบเจ็ด สิบแปด อย่างพี่เคยเนต้าเอ็กยังจำได้เลยว่ากิน ยี่สิบ กว่าเลยนะ ยี่สิบ กว่ากิโลวัตต์ฮาวต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยทำให้เห็นว่าอ๋อคุณมีมีความแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบ ใช้ สิบสาม ต่อหนึ่งร้อย ก็เลยหารได้ประมาณเกือบหกเกือบห้าร้อยห้าครั้งนั่นเอง
นี่ต้องสลับกันนะถ้า
เนี่ยเรื่องของการเคลม
เป็นรถ อี วี นี่เลขยิ่งน้อยยิ่งดีถ้าเป็นรถน้ำมันนี่เลขยิ่งเยอะยิ่งดี
อืม ถูกต้อง
อ่า
ถูกต้องถูกต้องเพราะใช้น้ำมันเนี่ยนี่ใช้แบตให้แบตมันยิ่งน้อยเท่าไหร่จะยิ่งดี ประตูสไลด์ไฟฟ้าเป็นจุดเด่น แล้วก็เคลมเรื่องของความทนทานประตูไฟฟ้า
อืม
เปิดมาแล้วกว่า สิบหมื่น ครั้ง หรือ หนึ่งแสน ครั้งนั่นเอง
แหม่สิบหมื่นนี่สิพี่คราว
มันเป็นหน่วยนับของเขาสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นนะฮะ
เออ
เรื่องของค่า ซี ดี ต่ำด้วยครับ ศูนย์จุดสอง ทำให้ประหยัด
อื
ไฟอย่างที่บอกอะเทคโนโลยีการชาร์จแค่
ม
สอง ซี แต่ ยี่สิบ มิลสามารถชาร์จตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ไม่ได้บอกว่าขนาดแบบจำนวนรับไฟได้เท่าไหร่
อืม อ่า
ข้างในจะมีให้เลือกสองสีก็เป็นสีน้ำตาลกับ
สีเบจไหม
สีเบจอ่อนๆเนาะน้ำตาลเข้มหน่อยน้ำตาลช็อกโกแลตก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งเบาะแถวสามก็พอพับได้นี่ให้เห็นภาพการใช้งานด้วยความยาวเนี่ยนะ สามพัน ตรงแค่ห้องโดยสารอย่างเดียวอะ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตรเพราะว่าตัวรถทั้งหมด สี่พัน กว่า
อืมสี่พันเก้านะทั้งหมด
อืม ตรงเบาะแถวสองก็ถือว่านั่งสบายเพราะเป็น captain seat แต่ว่าปรับมือหมดนะครับเรียบง่ายมีแค่จอใช้งานแล้วก็ wireless charger
โอ้โหเนี่ยสายครอบครัวนะคุณพ่อคุณแม่นะวันเสาร์อาทิตย์พาลูกไปเที่ยวนะ
อืม
ไปกันทั้งครอบครัวพาคุณย่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะโอ้โหฟิน
ต้องบอกตรงว่าพอเห็นแล้วก็ชอบเหมือนกัน
ผมชอบหน้ามากเลยหน้าสวย
ชอบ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 หน้า ชอบแบบชอบตัวรถขนาดมินิ เอ็ม พี วี
อืมกับด้วยความที่เป็นมินิ เอ็ม พี วี ผมว่ามันจะให้ feel เหมือนรถเก๋งเวลาขับอ่ะ
แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้า คือทุกวันนี้จริงๆอ่ะในกลุ่มของรถประตูสไลด์ไฟฟ้าคนยัง
อืม
love กันอยู่นะ Honda Freed Honda Freed คนไม่ปล่อยเลย
อ่า
สภาพดีๆคนยังเก็บไว้อยู่เลย แล้วเมื่อก่อนอ่ะพอเป็นรถที่เป็นแบบประตูสไลด์ไฟฟ้าแพง สมัย Honda Freed อ่ะความจริงเป็นรถที่ดีมากนะ แต่ราคาเริ่มต้นเปิดตัวมันแพง แค่เครื่อง หนึ่งจุดห้า กับตัวถังแบบนั้นน่ะ พี่จำได้ว่ามันราคา แปดแสนไปถึงล้านอ่ะ แล้วแบบโอ้โหแปดแสนถึงล้าน คือชนกับ Altis ชนกับแบบไปฝั่งอีกกลุ่มนึงเออ
สมัยยุคนั้นนะเนาะ
มัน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 แพงมาก
มันชน C segment เลย
มัน up ไปเลยอ่ะเออ มันชนซีวิคชนอะไรพวกนี้ได้อะแต่ราคาคุณแบบแค่
อืม
Honda Freed อ่ะ
อืม
มันเลยทำให้ Honda Freed ช่วงที่แบบขายมือหนึ่งไม่ค่อยดีอ่ะเอามามือสองนั่นแหละ
โอ้โหขายลืมเลย
ขายลืมคนอยากได้อะราคามันดีแล้วกลับมาดีแล้ว
ใช่
Toyota Sienta ก็ใช้ได้นะ จากอินโดนีเซียพี่เคยขับอยู่เพียงว่า feeling การขับอัตราการเร่งการกินน้ำมันดูแบบแปลกกว่า Toyota สักหน่อยละกันประมาณสิบเอ็ด
อื
กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็การเหยียบการอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นนะโอ้โหที่
ม
test มา Sienta ถือว่าใช้ได้อัดจักรยานระดับเขาเรียกว่าล้อสิบ ยี่สิบกว่านิ้วอะได้สองคันนะครับเบาะข้างในเอาแค่เฉพาะขับอ่ะนี่มีตัวหนึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าอเนกประสงค์ที่การใช้งานเบาะแถวสามพับได้
อืม
แล้วก็เบาะแถวสอง captain seat นั่งสบาย มีแอร์ตอนหลังก็พอแล้วรถไฟฟ้าเอาอะไรมากเอาเจ้าอะไร
จริง ได้ประตูไฟฟ้าก็คุ้มแล้วผมว่า
เออเนาะ
ราคาถ้าเทียบกับราคานะ
อืมอืมวันนี้เนี่ยแหละ ราคาห้าแสนรอดูว่าตัว Wuling หรือตัวไพมัสประเทศไทยเนี่ย อี วี ไพมัสจะทำราคาเท่าไหร่ ซึ่งนำเข้าจากจีนแน่นอน เพราะว่า
อืม
อี วี ไพมัสเนี่ยก่อนหน้านี้เขาไม่ร่วมโครงการ อี วี สามจุดศูนย์ นะ อี วี สามจุดห้า เพราะว่าเขามีข่าวว่าเขาจะทำจากอ่า Wuling นำเข้าจากอินโดนีเซีย โดยที่ทำเป็น Wuling แอร์พวกอะไรเนี้ย แต่สักพักหนึ่งก็เกิดการดีลโดย Wuling จีน แล้วก็
อืม
อี วี ไพมัสทำงานร่วมกันจริงๆ โดยที่มาเปิดโรงงานในประเทศไทยร่วมทุนกัน แล้วก็เปิดโรงงานประกอบแปลว่า ทำให้วันนี้ Wuling สามารถนำเข้ารถจากจีนมา แล้วก็ประกอบ
ประกอบกลับได้ละ
คือประกอบกับคืนคืนตาม อี วี ได้เลย ตามมาตรการ อี วี ได้เลย สามารถทำราคาได้ โอเค นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับพี่ก็คือตัว Wuling Starlight MPV Van
ก็อย่างที่บอกว่า
อืม
ตอนวันที่ไปงานเขาดาวเนาะเขาก็แง้มๆมาว่าเข้ามาทั้งตัว อี วี แล้วก็ พี เอช อี วี
อืม
แล้วก็มารอดูกันดีกว่าว่าจะมาสองตัวจริงไหม และราคาเท่าไหร่กันบ้างที่งาน
อืม
Motor Expo ครับ
อืม โอเคครับสำหรับ Wuling รอไปดูกันใน Motor Expo และก็อยากเพื่อนๆลองคุยกับผมหน่อยก็ได้ว่าราคามันควรเท่าไหร่ดีเออ
ควรเท่าไหร่อยากให้ได้เท่าไหร่นะ
ถ้าแบบ อ่าเดินรถกลุ่มนี้เนาะ
เออ
ไม่มีคู่แข่งเลย
จริง
ไป